ในสังคมปัจจุบันเรามักได้ยินประโยคซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ผู้หญิงชอบคนเลว หรือทำดีแล้วได้แค่เป็นพี่ชาย ประโยคเหล่านี้สะท้อนถึงความจริงบางอย่างในความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิง ผู้ชายที่นิสัยดี มีน้ำใจ อ่อนโยน และพร้อมดูแล มักถูกมองว่าน่าเบื่อ ขณะที่ผู้ชายที่ดูเจ้าชู้ ดื้อรั้น มีมาดแบดแบดกลับถูกดึงดูดความสนใจ และทำให้ผู้หญิงจำนวนไม่น้อยตกหลุมรัก ทั้งที่ในระยะยาวแล้ว คนดีอาจจะเป็นคู่ชีวิตที่มั่นคงกว่า คำถามคือทำไมปรากฏการณ์นี้ถึงเกิดขึ้น เพราะอะไรคนดีถึงกลายเป็นเหมือนเงาในมุมห้อง ขณะที่แบดบอยกลับกลายเป็นพระเอกในสายตาผู้หญิง มาลองวิเคราะห์กันอย่างลึกซึ้งกัน 1. ความดีที่มากเกินไปอาจกลายเป็นความจำเจ ผู้ชายที่แสนดีมักจะพร้อมเอาใจทุกอย่าง เห็นด้วยทุกเรื่อง ไม่เถียง ไม่ขัดใจ พยายามเป็นคนที่ทำให้เธอสบายใจที่สุด ฟังดูเหมือนสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนต้องการ แต่ในความเป็นจริง มันกลับทำให้ความสัมพันธ์ขาดสีสัน เพราะมนุษย์เราต้องการความท้าทายและอารมณ์ที่หลากหลาย การที่ทุกอย่างถูกปูพรมไว้ให้ง่ายดายเกินไป จึงทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่น่าตื่นเต้น ผู้ชายดีเกินไป เท่ากับเดาทางได้ทุกอย่าง เท่ากับขาดความน่าสนใจ ในทางตรงกันข้ามแบดบอยกลับทำตรงข้าม เขาไม่ได้เอออตามทุกเรื่อง บางครั้งก็หายไปบ้าง มีมุมที่คาดเดาไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกตื่นเต้น เหมือนกำลังเล่นเกมที่ท้าทายใจอยู่ตลอดเวลา 2. แรงดึงดูดจากความมั่นใจ ผู้หญิงจำนวนมากหลงไหลในความมั่นใจของผู้ชาย แบดบอยมักเต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวเอง เดินเข้าห้องมาก็รู้สึกได้ถึงพลังออร่า ขณะที่ผู้ชายดีๆ หลายคนอาจติดอยู่กับความรู้สึกกลัวเสียเธอไป จึงพยายามทำทุกอย่างให้เธอพอใจ ความต่างนี้ทำให้ผู้หญิงมองว่าคนดีอ่อนแอ ขณะที่แบดบอยน่าดึงดูด ความมั่นใจทำให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัย รู้สึกเหมือนอยู่กับผู้นำที่เธอสามารถฝากชีวิตไว้ได้ และนี่คือสิ่งที่แบดบอยถ่ายทอดออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ 3. สัญชาตญาณทางชีวภาค ผู้หญิงกับความท้าทาย ในเชิงจิตวิทยาและชีววิทยา ผู้หญิงมักจะถูกดึงดูดโดยผู้ชายที่มีคุณสมบัติเด่น ที่ทำให้ดูแข็งแกร่ง มีความเป็นผู้นำ และไม่ง่ายที่จะได้มา เพราะในอดีตมันสะท้อนถึงความสามารถในการปกป้อง และการเอาตัวรอดในสังคม แบดบอยมักจะสร้างภาพว่าตนเองเป็นรางวัล ไม่ใช่สิ่งที่ใครก็ได้มาอย่างง่ายดาย นี่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าการได้เขามาเป็นคู่รักคือความสำเร็จที่มีค่า ในทางกลับกัน ผู้ชายดีๆ ที่พร้อมยกทุกอย่างให้ตั้งแต่ต้น กลับทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าไม่ต้องพยายามเลย และเมื่อไม่มีความพยายาม ความสัมพันธ์นั้นก็อาจดูไม่มีคุณค่าเท่าที่ควร 4. แบดบอยกระตุ้นอารมณ์ได้ดีกว่า หนึ่งในเหตุผลที่ผู้หญิงชอบแบดบอยก็คือ เขาสามารถทำให้เธอรู้สึกได้หลายอารมณ์ ทั้งดีใจ เสียใจ งอน ตื่นเต้น และหลงใหล อารมณ์เหล่านี้ทำให้ความสัมพันธ์ดูมีชีวิตชีวาและไม่น่าเบื่อ ต่างจากผู้ชายที่เป็นคนดีแบบสุดโต่งที่มักให้ความรู้สึกเรียบง่ายจนเกินไป ผู้หญิงอาจไม่ได้ต้องการดราม่าทั้งชีวิต แต่การที่มีเรื่องให้ตื่นเต้นบ้างทำให้เธอรู้สึกมีคุณค่า และอยากไขปริศนาของผู้ชายคนนั้นตลอดเวลา 5. คนดีบางครั้ง เท่ากับขาดความเป็นผู้นำ ผู้ชายที่ดีเกินไป บางครั้งจะยกการตัดสินใจให้ผู้หญิงทั้งหมด เช่น ไปกินร้านไหนดี ก็ตอบว่า แล้วแต่เธอ จะไปไหน ก็ตอบว่า แล้วแต่เลย สิ่งเหล่านี้อาจดูเหมือนเป็นการให้เกียรติ แต่จริงๆ แล้วมันทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า ผู้ชายคนนี้ไม่มีพลัง ไม่มีความชัดเจน และไม่มีความเป็นผู้นำ ขณะที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ลึกๆ แล้ว ต้องการผู้ชายที่สามารถนำทางความสัมพันธ์ได้ แบดบอยมักจะมีความเด็ดขาดในการตัดสินใจ เขารู้ว่าอยากทำอะไร และกล้าที่จะทำตามสิ่งนั้น ความเด็ดขาดนี้เองที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกมั่นใจที่จะเดินตาม 6. แรงดึงดูดของสิ่งที่ไม่ได้มาโดยง่าย มนุษย์เรามักให้ค่ากับสิ่งที่ได้มายากกว่าสิ่งที่ได้มาง่ายดาย และนี่คือกฎพื้นฐานของจิตวิทยา แบดบอยมักจะทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า เขาไม่ได้เป็นของใครง่ายๆ เขาเลือกได้ และผู้หญิงต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อได้ใจเขา ตรงนี้แหละที่ทำให้เธอรู้สึกว่าการได้อยู่กับเขามีความหมายมาก ในขณะที่ผู้ชายดีๆ มักจะทุ่มเทตั้งแต่วันแรก ส่งข้อความ ดูแล เอาใจทุกอย่างจนไม่ต้องลุ้นอีกต่อไป ความตื่นเต้นก็เลยหายไปอย่างรวดเร็ว 7. ผู้หญิงกับความฝันในการเปลี่ยนผู้ชายเลวให้เป็นคนดี อีกเหตุผลหนึ่งที่ผู้หญิงชอบแบดบอยก็คือ ความท้าทายที่เธออยากพิสูจน์ว่า ฉันจะเปลี่ยนเขาได้ มันเป็นเหมือนเกมทางอารมณ์ที่ทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองพิเศษ หากผู้ชายเลวๆ หยุดทุกอย่างเพื่อเธอ มันจะทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองคือคนที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตเขา 8. คนดีไม่ได้แปลว่าไม่น่าสนใจ แต่ต้องรู้จัก balance ที่จริงแล้วผู้หญิงไม่ได้เกลียดคนดี แต่ปัญหาคือผู้ชายดีจำนวนมาก ดีเกินไปจนไม่มีเสน่ห์ ความลับอยู่ที่การ balance ระหว่างความดี กับความมั่นใจ ความเป็นผู้นำและความมีเสน่ห์ หากผู้ชายสามารถเป็นคนดี มีน้ำใจ แต่ก็ยังคงมีความมั่นใจ ไม่ตามทุกอย่างจนเสียตัวตนได้ ผู้หญิงก็พร้อมที่จะเลือกคนดีคนนั้นเป็นคู่ชีวิต บทสรุป การเป็นคนดีไม่ใช่ปัญหา แต่การเป็นคนดีเกินไปจนขาดเสน่ห์ต่างหาก ที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกน่าเบื่อ แบดบอยไม่ได้ชนะเพราะเขาเลว แต่เพราะเขามีเสน่ห์บางอย่างที่คนดีมักจะขาด ไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจ ความท้าทาย ความเด็ดขาด และพลังที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าต้องการพิชิตเขา ดังนั้นหากคุณเป็นผู้ชายที่อยากให้ผู้หญิงสนใจ อย่าทิ้งความเป็นคนดี แต่จงเพิ่มเสน่ห์ เติมความมั่นใจ และกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองเข้าไปด้วย คุณไม่จำเป็นต้องเป็นแบดบอย แต่คุณควรเป็นคนดีที่ไม่น่าเบื่อ และนั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่าง และมีค่าในสายตาผู้หญิงอย่างแท้จริง